คลิปนี้เป็นตัวอย่างเสียงพากย์ในมงคลพัฒน์ศรีสุขวัฒนานันท์ <laughs> ว่าไงพวก เป็นไงมั่ง ดีใจที่จะเจอ ช่วยถือนี่หน่อยดิ บ้าเอ้ยหิวไส้กิ่ว ถึงตายก็ไม่ช่วยอะไร แถวนี้มีหนอนให้กินบ้างไหมโอ้อยู่นี่ไง โอ้วันนี้สนุกจริงๆใช่ไหมฮะ ได้เพื่อนใหม่ เช่นไอ้แมงมุมโรคจิต
แมงมุมโรคจิตแมงมุมโรคจิต
<laughs> น่าเกลียดขึ้นหน่อย อู้ขอทาย เธอมาจากเท็กซัสไม่ก็อยู่ท่าปกติแห่งแรงว่างเปล่าใช่ไหมฉันเคยได้ยินเรื่องกระทาหาน้ำมาก่อนแต่มันยังกับเรื่องหลอกเด็กก็มันก็แค่กิ่งไม้อะ
เจ้า <laughs> รวมกับราชันอสรพิษเป็นดังครอบครัว ร่วมมือกันเราจะกลืนกิน พวกเทพทุกองค์
ทหารรับจ้างไม่ผมไม่ใช่ทหารรับจ้างผมขายพวก gift shop ขายพวกของที่ระลึก ผมชื่อสตีเวนกราน ผมอยากกลับบ้านกลับไปที่ลอนดอนหยุดก่อนเจ้าจะไม่มีวันได้ออกไปตราบใดที่ข้ายังอยู่ที่นี่ เตรียมตัวเอาไว้พวกชั่วช้าและหวังว่าเทพจะเมตตาเจ้าเพราะข้าไม่มีให้